เนี่ยคนบอกว่าปื้มมาดวงดีมากสุดๆ โอเคมาเลยทริปทำบุญไหว้พระ
ก็คือต้องเติมบุญป้าหนึ่ง
เริ่มต้นด้วยที่ก๋วยเตี๋ยวตาชัยนะคะ เขาบอกว่าคุณลุงเขาดุกันใช่ไหมปื้มว่าแบบอาจจะเป็น inner แบบแค่
แบบ
energy เฉยๆอะอะมาต่อนะคะเจ้าพ่อหลักเมืองพระประแดงเนี่ยเขาก็จะมีของไหว้นะ
ศาล คือในวัด เราจะซื้อเตรียมมาก่อนก็ได้
เขาบอกว่าที่เนี่ยศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เก่าแก่มากๆตั้งใจของปื้มก็คือมาไหว้องค์พ่อพระพิฆเนศนะคะพอเสร็จปื้มก็ไหว้พระแม่ลักษมีคือเราครบทุกศาลนะคะ
ความ ค่ะ ด้วย
มาที่วัดธรรมกตัญญูต่อเสริมความเฮงเพิ่มความสิริมงคล
ต่อ
ห้องเนี้ยเราก็ไหว้เทวดา
คน
ซึ่งเราจะรู้จักเทวดาประจำตัวจากนี่ฐานตรงนี้เขาจะมีปีเกิดเขียนอยู่ปื้มว่าพลังงานที่นี่ดีนะแล้วก็ร่มรื่นมากๆเลยอ่ะพอจบจากตรงนี้เสร็จเราก็ไปปล่อยปูค่ะ
เลย อยู่ อ่ะ
เป็นครั้งแรกที่ปื้มปล่อยปูนะคะ ก็มาซื้อที่ตลาดก่อน
ก็มาสถานตากอากาศบางปู
การปล่อยปูเนี่ยก็เหมือนเป็นความเชื่อเนาะว่าตัดกรรมตัดวิบากอะไรอย่างเงี้ยคือปล่อยหกตัวก็มีตัวผู้สามตัวเมียสาม
ก็คือ คือจะบอกว่าปล่อยปูคือเหนื่อยมากเพราะว่ากว่าจะตกกว่าจะตัดน้องเขา
พอจบการปล่อยปูเสร็จเราก็คือมาซื้อเค้กเครปกล้วยบางปูร้านนี้คือดังมาก ก็คือต้องหาซื้อกลับหนึ่ง
แล้วเราก็ปิดจบด้วยการกินปูค่ะที่สายลมบางปู
งงไหม
มันคนละตัว
เอาเป็นว่าทริปนี้ไปตามกันได้